ช่วงนี้รีโวมาแรงวันนี้เอาไมล์หมื่นโลมาให้ลูกค้าเลย แบบไมล์น้อยๆไงเทียบเท่าเปรียบเสมือนรถใหม่รถมือหนึ่งเพียงจัดให้นี่พลาสติกอยู่ตรงนี้ยังอยู่เลยทุกมาทุกอย่างอยู่นะครับแผ่นเพจสติกเกอร์แอร์เย็นเพียงพอครับคันนี้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่สาขาเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีถึงบ้านเลย กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับเจอกับเจ๋งอีกเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้รีโวมาแรงเสียเอามาเยอะวันนี้เอาไมล์หมื่นโลมาให้ลูกค้าเลยเห็นลูกค้าบอกว่าอยากได้รถแบบไมล์น้อยๆไงเทียบเท่าเปรียบเสมือนรถใหม่รถมือหนึ่งเพียงจัดให้อาจจะไม่ได้เหมือนรถมือหนึ่งแต่รถมือสองที่คุณภาพแบบรถมือหนึ่งอยู่กับเจ๋งอยู่แล้วนะครับผมมาดูคันนี้นะครับ Toyota Revo Z Edition ปี 66 ครับรถปีที่แล้วเลย 2023 นะพี่แล้วพี่ดูไม่ต้องให้สาธยายถึงความใหม่อ่ะคือแบบ มันที่สุดของที่สุดแล้วเวิร์นใช้คนที่หน่อยใช้คนที่หน่อยเดี๋ยวคนดูบอกว่าเราเร็วไป มาเยี่ยมนี่ต้องจับมือถ่ายเลยนะเนี่ยนี่พลาสติกอยู่ตรงนี้ยังอยู่เลยทุกมาทุกอย่างอยู่นะครับแผ่นเพจสติกเกอร์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยคือครบมากคันนี้ไมล์หมื่นโลแล้วราคาเงินสดนะพี่ 449,000 บาทได้รถปี 66 เลยรถปีที่แล้วรถปีเดียวปี 63 ใช้งานวิ่งมาแค่หมื่นโลนะครับผม 449,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆนะครับ 7,977 บาท 84 งวด7 ปี 7 ปีนี้ได้รถแบบนี้ไปเลยก็คือได้รถปีที่แล้วไปอ่ะแล้วดาวแค่7 บาทอ่ะผมไม่ปรับดาวแล้วดาว7 บาทคือจบคุณรับรถกลับบ้านไปเลยนะครับคุณลูกค้านานเป็นไงเดี๋ยวมาดูความใหม่ความงานอ่ะยางใหม่เหมือนเดิมโอ้โหมาจากโรงงานนะชุดนี้นะแล้วดูข้างในเป็นไงครับเก็บงานมาให้เรียบร้อยหน้าจอเดิมโรงงานนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Z Edition นะครับผมบอกเลยว่ากลิ่นใหม่แบบว่า ติดเบาะ หอมจริงๆพี่อยากให้ได้ดีไงพี่เห็นรถลงปุ๊บพี่ล็อกเลยเอามาให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะครับแม็ก liner เดี๋ยวเราใส่ให้ไม่เป็นไรนะครับพี่กระบะ liner คือตอนนี้ให้ดูก่อนว่าเนี่ยดูมีรอยแค่ประมาณนี้นะครับไม่ได้บรรทุกหนักมาแน่นอนนะครับคันนี้นะเหมือนมาเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่าเราไมล์หมื่นโลนะครับเป็นไงไมล์ 12,850 กิโลน่าจะขี่จากบ้านไปตลาดแล้วก็ขี่ไปซื้อข้าวให้เมียอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ถึงเวลาก็ปล่อยไปอะไรอย่างนี้นะครับแอร์เย็นเพียงพอครับคันนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันไหนที่สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจมังกร ชาแนลนะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0834643377 นะครับเซลเจ๋งมังกรชาแนลยินดีให้บริการนะครับคันนี้เหมือนเดิมที่บอกไว้ดาวเพียง7 บาทนะครับผมฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่สาขาเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีถึงบ้านเลยลูกค้ารออยู่ที่บ้านได้เลยแบบโอ้ฮัลโหล พี่ ซื้อรถหน่อย ดาว7 บาทได้ป่ะผมบอกเลยไม่ต้องดาวเดี๋ยว7 บาทผมจ่ายให้ด้วยถ้าโทรมาแบบนี้เป็นไงสุดป่ะเดี๋ยวทวนราคากันอีกทีนะครับสำหรับราคาเงินสดคันนี้นะครับ 449,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 7,977 บาท 84 งวดนะครับ7 ปีนั่นเองเนาะฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าทำสัญญาทุกอย่างฟรีจัดส่งรถด้วยแล้วก็ไม่มีค่าบริการหลังจากนั้นแน่นอนนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยมือหนึ่งจะอยู่ประมาณน่าจะ 600,000 700,000 ได้จริงๆออกรถมาวิ่งมาหนึ่งแล้วก็วิ่ง 200-300 โลอยู่แล้วเนาะรถใหม่อันนี้ใหม่แค่หมื่นเดียวอ่ะเหมือนกับคุณได้รถใหม่เลยกลับบ้านเลยนะแล้วราคา 449,000 คือดีเดี๋ยวจะพยายามหารถดีๆลดราคาคุณภาพมาให้ลูกค้านะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากเหมือนเดิมเพราะว่าจะต้องกลับมาเนี่ยพยายามพูดให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายเพราะอยากจะเข้าถึงลูกค้าให้มากที่สุดนะครับผม สำหรับลูกค้าที่อยากจะให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนหรืออยากจะดูรถรุ่นไหนทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเจ้าเจ๋งจะพยายามหารถมาให้ลูกค้าได้ดูหลายๆคันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ